Audio Only นะครับ เพราะว่าทำเพื่อเพื่อนคนตาบอดนะครับ แอปพลิเคชันนี้ชื่อว่า
Super Lidar
บน iPhone นะครับผม
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
Super Lidar เพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver อยู่และต้องบอกว่า คนที่ใช้ iPhone 12 แต่ไม่ใช่ 12 ธรรมดาขึ้นไปด้วยนะ ต้องเป็น Pro และ Pro Max เพราะแอปชื่อว่า Super Lidar จะใช้ความสามารถของกล้อง Lidar กล้องหลัง Lidar Scanner ครับ ช่วยในการวัดระยะดูคนดู environment สภาพแวดล้อม ก็คือเขาจะ detect เพิ่ม 2 อย่าง ที่มี ประโยชน์ก็อาจจะเป็นเรื่องของ เวลาเราจะชนอะไรมันจะสั่นดึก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 ให้เรารู้ก็คือเอาเหมาะกับเวลาไปใช้ในการเดินทางในสถานที่ที่เราอาจไม่คุ้นเคย จะใกล้ชนกำแพงแล้ว มันจะทั้งหอนทั้งสั่นหนักเลยเดี๋ยวผมจะลองผมโหลดมาแล้ว
พิก Super Lidar
ผมก็1นิ้วแตะ 2ครั้งไปลองให้เพื่อนๆฟังกันนะครับเข้ามาแทบไม่ต้องเซตเลย
แตะสองครั้งเพื่อเปิด Super Lidar
โอ้เนี่ยครับ ขออนุญาตนะครับ
16:04 รายการบน
ตอนนี้ผม พอดีอยู่ในห้องบันทึกนะครับทำให้ระยะมันแคบ ถ้าคุณอยู่ในที่โล่งๆเนี่ย มันจะไม่มีการ ห่างไปสัก 4-5 เมตรเนี่ย จะไม่มีการหอนแบบเนี้ยไม่มีการสั่นด้วย แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราลอง
Ceiling at 6 feet.
เขาบอก ceiling at 6 feet น่าจะเป็นเพดานป่ะครับ ceiling แปลว่าอะไรเพื่อนๆ ผมส่องไปยังเพดานทางบน แล้วบอกระยะทางประมาณ6 ฟีต 6 เมตร แล้วก็ พอดีอยู่ในห้องนี้มันมืดไปหน่อยเนาะจริงๆส่องตรงนี้มันน่าจะบอกว่าดอและหรือว่าผมส่องไม่ตรงเนาะดอห่างไปกี่เมตรเนี่ยลองอ่อนหันมาที่ผม
A person without a mask.
เขาก็จะบอกว่า
A person without a mask.
มี a person without the mask ก็คือไม่ได้ผู้ชายคนคนหนึ่งไม่ได้สวมหน้ากาก และถ้าเราไปอยู่ใกล้ กับกำแพง เดินไปจะชนกำแพง
นาฬิกา5 นาทีรายการบนแผนฐานะ
เดี๋ยวนะครับไม่ใช่อันนี้ มันจะเหาะเลาะ
Table at 0 feet.
เนี่ยมันบอกอะไรนะ
Table at 1 feet.
เนี่ย table ก็คือโต๊ะ
Table at 0 feet.
ผมส่องไปที่โต๊ะแล้วมันจะชนโต๊ะอยู่แล้วอ่ะ มันก็จะตอนนี้ผมเหลือประมาณสัก5 เซนอ่ะ มันสั่นถี่มาก แล้วก็ร้องเยอะมากทำให้เรารู้ว่าเราจะเดินชนโต๊ะแล้วอย่างเงี้ย หรือแต่อันนี้ทำไมมันเห็นประตูไม่ครบนะเนี่ยมันก็จะรู้ environment นะครับผมถ้ามันสั่นเยอะๆแล้วก็มันร้องเยอะๆอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะ
A person without a mask.
เดี๋ยวให้มันร้องเบาๆงั้นแบบไม่สั่นก่อนนะครับเนี่ยถ้ามันหอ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 นแบบเป็นจังหวะช้าลงแสดงว่าอยู่ไกลจาก สิ่งที่เราจะชนเนี่ยหรือกำแพงหรืออะไรก็ตามที่มีอะไรที่ขวางกั้นเนี่ยเดี๋ยวผมโฮมออกมาก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังต่อแอปเนี้ยต้องบอกว่ากินแบตน่าดูเลยใช้แป๊บเดียวเนี่ยเพื่อนๆเมื่อกี้เรา
16 นาฬิกา
ฟังกันไปเท่าไหร่ มันต้องบอกว่าพอดีผมอยู่ในห้องอัดทำให้ มันบอกได้ไม่หลายอย่างนะครับจริงๆมันบอกได้ ประตูหน้าต่างเนี่ยมันจะบอก door window ห่างไปกี่ feet นะครับกี่ฟุตนั่นเองนะครับผมเมื่อกี้ไปลองเดินข้างล่างดูก็ช่วยได้นะเดินใกล้ชนรั้วประตูสมาคมแล้วเนี่ย มันก็จะสั่นแล้วก็เสียง แรงมากแล้วก็สั่นดื้อสั่นที่ตัวเครื่องเนี่ย <coughs> haptic เนี่ยมันเยอะมากเลยครับเพื่อนๆ ซึ่งก็จะช่วยได้เพราะปกติบางทีเราก็จะเดินชนตรงนั้นเดินชนคนมั่งเดินอะไรมั่งอย่างเงี้ยใส่อย่างเงี้ยไปแล้วเราใส่หูฟังไปด้วยนะผมว่ามันพอช่วยได้เราจะได้รู้ว่าเราจะชนคนเรารู้ว่าเราจะชนประตูรู้ว่าเราจะชนโต๊ะด้านหน้าแต่ว่าถ้าโต๊ะมันเตี้ยหรือเก้าอี้เตี้ยเราก็เดินเตะอยู่ดีนะเพราะว่าการถือมือถือเนี่ยเราต้องถือในระยะที่มัน เอากล้องหลังน่ะส่องไปนะครับแต่ยอมรับเลยว่ากินแบตค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับแอปนี้ ประโยชน์ที่ต่างจากการใช้ฟีเจอร์เดี๋ยวขออนุญาต home ออกมา
16:07 นาที Super Lidar
home ออกมาก่อน
โฟลเดอร์ชาพิน3 แอปรายการใหม่
การใช้ 4 นิ้วแตะ3ครั้งสำหรับเครื่องที่รองรับนะครับตึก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  เปิดไหมเอาไม่เปิดละเอาใหม่ตึกตึกตึก
โฟลเดอร์ Apple Watch 4 โหมดการตรวจจับ
หมดการตรวจจับมาแล้ว
ด้านขยายหน้าจอ home ช่องมองภาพภาพโหมดการตรวจจับเปิดการตรวจหาผู้คนเปิดการตรวจจับประตูเปิดการตรวจจับข้อความเปิดชี้และอ่านออกเสียงห่างออกไป
นะครับ
0.5 เมตรออกเสียงเปิดปุ่มปิดใช้การตั้งค่าโหมดตรวจไม่พบอะไรเลย
เนี่ย ปึ๊บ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  คือ ข้อเสียของตัวนี้เท่าที่ผมเจอคือ
ข้อความ 3,333
เดี๋ยวนะครับ
ตรวจไม่พบอะไรเลยตรวจไม่พบอะไรเลย
คือมันดีหลายอย่างแต่เมื่อเราจะเดินชนกำแพงหรือชนอะไรเนี่ยมันจะไม่เตือน
มืออยู่ใกล้เกินไป
เนี่ยคุณถือใกล้เกินไปอย่างเงี้ย
แถบสลับแอป
คือข้อดีของตัวโหมดการตรวจจับการใช้4นิ้วแตะ3ครั้งตึกตึกตึกบน
ด้านขยายทำงาน
iPhone ที่รองรับก็คือรุ่น Pro Pro Max ตั้งแต่ iPhone 12 ขึ้นไปนะครับ มันดีช่วยชี้และอ่านข้อความมันช่วยดูนะคนช่วยดูประตูช่วยดูอะไรได้แต่ เวลาเราเดินเข้าใกล้กำแพงหรือเข้าใกล้อะไรมันจะไม่มีสัญญาณเสียงแล้วก็สัญญาณดึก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 สัญญาณ Haptic Engine เตือนนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้ตัว Super Lidar มันก็จะ เรื่องตัวอักษรมันไม่ได้แต่มันได้หน้าต่างประตูเพดานก็คือ environment สภาพแวดล้อมที่มันพอได้มาแต่บอกเป็นภาษาอังกฤษ และ ที่ดีของมันคือมันทั้งสั่นเตือนแล้วมันก็มีเสียงแต่พวกนี้สามารถไปเปิดปิดได้ในการตั้งค่าย่อยเขานะครับผมให้เรารู้ว่า เสียงเนี่ยยิ่งเสียงวูดแรงๆเนี่ยก็แสดงว่าหรือสั่นแรงๆเนี่ยเราจะชนอาจจะเป็นกำแพงหรือชนประตูหรือชนตู้เย็นชนอะไรชนคนหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับผมให้ได้คนใส่แมสไม่ใส่แมสก็จะบอกได้ด้วยมันก็ดีต่างกันเสียต่างกันแต่ยิ่งสั่นเยอะยิ่งหอนเยอะนะครับก็กินแบตประมาณนึงเลย ลองเข้าไปใน App Store แล้ว search คำว่า Super Lidar นะครับS Sierra เดี๋ยว ลองสาธิตไปเลยแล้วกันนะครับ
16:09 นาที ตรวจ
เดี๋ยวนะครับ
การตั้งค่า App Store
App Store
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
1 นิ้วแตะ3 ครั้งที่
ค้นหาปุ่ม
App Store แล้วจะเจอเมนูค้นหาแล้ว ถ้าไม่เจอก็ 1 นิ้วปัดซ้ายปัดขวา เจอค้นหาแล้ว 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
App Store ช่องค้นหากำลังแก้ไขเกมแอปเรื่องราว
แล้ว พิมพ์คำว่า
อื่น
S S
S Sierra
I U U
U Uniform
P P
P Papa
E E
E Echo
R
รอง
R Romeo
space space super
เว้นวรรคนะครับ
L L
L Lima
U I I
I India
D D
D Delta
A A
A Alpha
R R
R Romeo R SUPER เว้นวรรค LIDAR ได้ Super Lidar แล้ว
Search.
กดที่ปุ่ม search ด้านล่างขวามือสุดปุ๊บแล้วก็ปัดขวามาครับ
ยกเลิกรายการแท็บเกมแท็บ2จาก 5แอปแท็บอาร์เคแท็บ4 จากเลือกอยู่ค้นหาแท็บ5ภาพหน้าปกภาพภาพหน้าปก
ขวามาเรื่อยๆ ขวามาเรื่อยๆ
Super Lidar Lidar for Blind เพิ่มประสิทธิภาพปุ่ม
เนี่ยนะครับ ตัวนี้ครับ Super Lidar Lidar for Blind
เปิดปุ่ม
เนี่ยครับ กดที่ปุ่มรับหรือ get นะครับผมติดตั้งแล้วก็ทำตามขั้นตอนติดตั้งได้เลย แต่ ลองนำไป วิพากษ์วิจารณ์กันดูนะว่า เราโหลดแอปแยก เพื่อมาใช้ช่วยการเดินเวลาจะชนผนัง คือมันเอาไว้ใช้เฉพาะกิจจริงๆอ่ะผมว่าก็เอาไว้เวลาเดินในห้องพัก เวลาเราสำรวจตอนใหม่ๆ จะได้เดินไม่ชนกำแพง หัวจะได้ไม่แตกเหมือนผมนะ ผมก็เลยหาตัวนี้มานะอ่ะ
แท็บสลับแว่นกำลังปิดแว่นขยายกำลังปิด
โอเค
App Store Home ข้อความไม่
ลองนำไปใช้งานกันดูครับ ก็วันนี้ต้องขออภัยที่สาธิตได้ครบถ้วนบ้าง ไม่ครบถ้วนบ้างนะ ก็ ลองนำไปใช้งานกันดูครับ กับบริการหมอคอม 1414 Plus กับอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่นำมาสาธิตแต่รูปแบบเสียงเท่านั้นครับ มันฮ้อนมันสั่นเยอะเหลือเกินสวัสดีครับ